คงจะต้องออกตรวจพื้นที่เร็วๆนี้ครับ
มื้อกลางวันมาแล้วค่ะ
โอ้เอ้ยป้าน้อยคะ
คะ
ถ้วยชามเมลามีนพวกนี้เนี่ยปลอดภัยไหมคะเนี่ย
ทำไมล่ะคะ นี่ป้าล้างสะอาดทุกวันเลยนะคะ
คืออย่างนี้ครับป้าครับ หน่วยงานของผมเนี่ยตรวจถ้วยชามที่ไม่ระบุชนิดของวัสดุ แต่ว่ามีลักษณะคล้ายกับเมลามีนแบบนี้นะครับ พบว่ามีสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งเชียวนะครับ และยิ่งถ้าเกิดโดนความร้อนสูงมีความเป็นกรด เจ้าสารตัวนี้ก็จะกระจายตัวลงสู่อาหารนั่นเองครับ
ฮะนี่แย่แล้วค่ะ ป้าใช้จานพวกนี้ตลอดเลยนะคะ
ป้าก็แค่เลิกใช้นะคะ แล้วป้าก็หันมาใช้ถ้วยชามที่มีฉลากบอกชนิดของวัสดุที่ถูกต้อง วิธีการใช้งานแหล่งผลิต และเครื่องหมายคุณภาพค่ะ แค่นี้โอเคแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวป้าจะเปลี่ยนถ้วยจานที่บ้านป้าโดยด่วนเลยนะคะ
ที่บ้านอย่าพึ่งค่ะป้า หนูว่าเปลี่ยนที่นี่ก่อนดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัย
ค่ะเปลี่ยนที่นี่ดีกว่าค่ะ ขอโทษทีนะคะ
ค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข